หมุนสุดท้ายไม่ได้นะทุกคน เฮ้ยฟรีเกม 27,000 อ่ะ 27,920 เลิก
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับช่องสาวน้อยสปอยสล๊อตอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้ก็เล่นเกม Bikini Paradise ของค่าย PG นะทุกคน ก็ทุน 30,000 เช่นเคยทุกคนมา bet 200 พอนะฮะมาเลยจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะทุกคน ไปดีเคยเล่นไปแล้วนะเกมตัวเนี้ย เราจะเล่นอีกนะเล่นอีก ไม่มาเต็มตัวนะโอ้โหจ่ายดีอยู่เด้อ แต่ไม่มาเต็มตัวเท่านั้นนะจ๊ะ ไปกันเลยนะจ๊ะ30หมุนนะจ๊ะ จ่ายมั่งเด้อจ้าจ่ายมั่งเด้อจ้า โอ้ยไม่ดีว่ะหมุนเองดีกว่า เลียวดีนะ ว้ายสวยสวยสวยทุกคน โอ้โหเสียดายแถวสักคูณ3นะ มันมาแค่นิดเดียวเองไง เลิศคูณ4ไปดีเพื่อนคูณ4ไปดี5,000 5,000แล้ว ได้ทุนคืนได้ทุนคืนไม่ใช่อะไรนะ ขอปังปังหน่อยได้ไหมคูณ4อีกแล้วจ้าแต่รอบนี้3,000เด้อตัวถูกเด้อ โอ้โห ไม่มาเต็มตัวนะทุกคนอ้ามา โอ้ scatter 2ตัว2ตัวนะ โอ้โห2ตัวแมงบอย โอ้โหแล้วไม่เต็มตัวด้วยอะทุกคน อุตส่าห์ใจเป็นแถวเลยอะ มานะลุ้นต่อไปนะลุ้นต่อไปนะก็ยังจ่ายเรื่อยๆนะ ดีดีดีมา โอ้โห โอ้ยมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยทุกคน จ่ายน้อยอยู่เด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแล้วมันไม่เต็มตัวนะทุกคนดูมันมาทุกแถวเลยตัววายอ่ะ มาแล้วมาแล้วเริ่มแล้วโอ้โหแถวสี่มันน่าจะมาเต็มตัวสักหน่อยนะทุกคน กลับมาที่ต้นทุนเหมือนเดิมทุกคน เฮ้ยฟรีเกมมาแล้วว่ะต้นทุนเหมือนเดิมฟรีเกมเข้า มาว่ะได้เรื่องอยู่เด้อ อ้าวยังไม่จ่ายยังไม่จ่ายเอามา เวลามันเข้าฟรีเกมมันดีนะทุกคน แล้วมันได้คือตัวไวมันเต็มตัวไง เฮ้ยทุกคน3ตัวเลยอ่ะทุกคนคูณ8แล้วเหรอ 3,800คูณ8เป็นเท่าไหร่วะ คิดไม่เป็นอ่ะ เยอะเกินอ่ะ จะจบที่เท่าไหร่ไม่รู้นะทุกคน ยังไม่จบอ่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกันนะดูไปเรื่อยๆนะลุ้นไปลุ้นไปนะ โอ้ย 24,000 ดิ 24,000 ดิ ไปอีก4หมุน มาตัวไวมาอีกแล้ว2ตัวเอ้าไม่จ่ายว่ะ A จ่ายนะโอ้โหจ่ายทั้ง A จ่ายทั้ง Q นะฮะ โอ้ยเลิศเดินเลิศเดินทุกคนมาอีกแล้วจ้า อีกหนึ่งหมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายไม่ได้นะทุกคน เฮ้ยฟรีเกม 27,000 อ่ะ 27,920 เลิกดีทุกคนเลิกดีครับขอให้มันเหลือ 58,000ถ้วนนะ เดี๋ยวขอเล่นให้มันเหลือ 58,000ถ้วนนะจ๊ะ โอเค แตกแล้วก็ชื่นใจทุกคนพอดี ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนกำไร 28,000 ก็ถือว่าเยอะแล้วนะฮะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้ารายละเอียดเพิ่มเติมทุกคนดูใต้โพสต์นะ เว็บนี้ดีแนะนำนะจ๊ะก็ ลากันไปก่อน บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ